ไปหาจากต่างประเทศครับ
ไปเพื่อหาเฟอร์นิเจอร์โดยเฉพาะ
คือเซตนี้ก็น่าจะเกือบล้านนะครับ ก็หลักล้านนะครับ
อันนี้เท่าไหร่
คู่นี้น่าจะประมาณ 3-4 แสนนะครับ
เยี่ยจะแตกเลยโบ
ว่าเครื่องเสียงนี่แพงใช่ไหมเดี๋ยวมาดูเครื่องนี้เหี้ย
ก็อย่างลำโพงคู่นี้ก็นี่คู่หนึ่งก็ประมาณ2 ล้าน ชุดนี้3 ล้าน ที่เหลือมันก็เป็นสายแหละ
เสียงยังไม่ออก สายก็ไม่แพงหรอก
ใช้
เส้นประมาณ500,000 500,000
ผมโดนเขาหลอกวะเนี่ยมอง สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับไม่อยู่ดีผมไม่อยู่ที่นี่แล้วเนี่ย
จริงๆวินาทีตรงนี้
ครับ ครับ
คุณต้องคือฟรอยด์
ไอ้สวัสดีครับสวัสดีเย้ ฮะ
มันก็ไม่ได้เป็นคนบ้าขนาดนั้น
กูดูทุกเทปเปิดอย่างนี้เลยเขาไปไหน
ตอนเหรอ เขาเรียกว่าใช้เวลาทบทวนตัวเอง
เห็นว่าต้องชวนประมาณ7 วันใช่ไหมครับ
ใช่ว่าตัวเองนั้นเหมาะสมที่จะออกจากบ้านหรือไม่วันนี้เราอยู่
ครับ
หมู่บ้านคุณหน้าคุณตาถ้าเลี้ยวไปอีกซอยเดี๋ยวก็บ้านใบเตยเนี่ย
ครับ บ้านใบเตยไม่ใช่นะ
นี่เป็นอีกหนึ่งหลังในโครงการเดียวกัน
ครับ ไม่ใช่ว่ารายการมึงหาใครไม่ได้มึงฟอร์มเอาบ้านเดิมมาเปลี่ยนแขกเปล่า
เปลี่ยนมีอีกหนึ่งบุคคลที่เราอยากให้เรามาเยี่ยมอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันคนนี้นี่คือเชี่ยวชาญทางด้านการหยิบของเข้าปาก
ครับ ครับ เรื่องการรับประทานได้พูดได้สุภาพ
การ รับประทานใช่
หยาบๆก็แดกนี่แหละ
ใช่ใช่
เพราะเขาชื่อว่าหม่อมถนัดแดกถ้าเขาหม่อมถนัดแดกคุณถนัดอะไร
ผมหม่อมถนัดดูด
โอ้ย
ก็คือดูดไข่มุกดูดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เพื่อนผมหม่อมถนัดยำ
ว่าเดี๋ยวเรามา ใช่เพราะว่าผมชอบทานพวก
ส้มตำยำวุ้นเส้นยำ
อ่าใช่ใช่ใช่
พอมาแล้วก็เผ็ดผมก็ดูดน้ำหลังนี้เรารู้ราคาอยู่แล้ว
ครับผม พอจะพอรู้ว่า โอ้ยข้อมูลแน่นด้วยข้อมูลแน่นด้วย
เบื้องต้นเนี่ยโครงการขายก็35แล้วแต่ระดับหม่อมแล้วคนคนนี้นี่ผมเคยเดินเจอตามร้านเฟอร์นิเจอร์ชั้นนำหลักแสนหลักล้านคนคนนี้เรื่องรสนิยมบอกเลยว่าชั้นหนึ่ง
อันนี้ยอมรับ
แล้วก็เขาหมดไปกับไอ้กระจุกกระจิกหลังนี้บานไปอีกทั้งหมดเลยนะ
ครับ
บานไปอีก7
บ้าน35บ้านอีก2 เท่าเหรอ
บานอีก
เอาแล้วมึงไม่ซื้อบ้าน60-70 ล้านไปเลยวะคือไงฝังเพชรทุกจุดเหรอหรือว่าไงวะ
คุณต้องเข้าไปดูทุก detail เนี่ยหม่อมคัดสรรมาอย่างดีถึงขนาดที่บินไปซื้อเมืองนอกพาคุณเข้าไปดู detail ว่ามันจะถึง100 ล้านจริงหรือเปล่า
ไม่มีปัญหา
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเจอกับเจ้าของ
ไป ดูดีกว่าหม่อมสามหย่อยตามเรามาเลยครับ
มานี่เลยมานี่เลยมาดูเลยนี่ไงรออยู่นี่เลยนี่โอ้โห
ไหนอะ ไหนขอเจอหน่อยหม่อมเจอหม่อม อุ้ยสวัสดีครับหม่อมครับ
สวัสดี คุณจำแรงเป็นฟรอยได้ดีมากเอาสวัสดีครับหม่อมถนัดแดกสวัสดีครับวันนี้ต้องรบกวนหม่อมหน่อยฮะ
สวัสดีหม่อมด้วยครั บ ครับ
หลังนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นนี่ประมาณ30
35เฉพาะตัวบ้านกับที่ดิน
เฉพาะตัวบ้านหม่อมบานไปอีก70นะฮะ
จริงเหรอ
เฮ้ยหัวเราะ
หม่อมบานเกิน2 เท่าตัวบ้านอีกนะ
เออเออ
เดี๋ยว
ร้อง
ไอ้ตรงนี้เนี่ยรู้เฉพาะรายการหรือว่าที่บ้านก็รู้ว่ามันเกินมาเยอะหม่อมเราจะได้รู้ว่าเราจะพูดประมาณไหนอะหม่อม
รู้เฉพาะแถวนี้แล้วกันนะครับ
โอเค
เพื่อนผมสงสัยแล้วทำไมตอนซื้อบ้านแรกหม่อมไม่ลงกับบ้านไปสัก100ไปเลยเอา
ครับ ซื้อบ้าน70ไปเลยหม่อมแล้วไป
ไม่
อะไรอย่างเงี้ย
เพิ่มอีก
มันอยู่ที่ดีไซน์ที่มันเป็นแบบอิตาลีหน่อยในตัวบ้านมันจะเป็นออกแนวคลาสสิกคลาส
หน้าบ้านสวย
ครับ
สิกหน่อยเราก็ดูแล้วเอ้ยฟังก์ชันอะไรมาดูเฮ้ยมันเรา
เท่
โอเค
ชอบ
ดีเนาะแล้วค่อยมาแต่งเพิ่มมาทีหลัง
เดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนั้น
หลังนี้นี่เขาบอก detail ทุกอย่างนี่หม่อมเลือกเองกับมือเลย
ใช่
เพราะเพื่อนผมบอกเลยว่าเพื่อนผมเคยไปเดินเลือกแบบอ่างอาบน้ำเจอหม่อมมากระเด็กบอกว่าใช่หม่อมแน่ๆใช่แน่ๆอ้าว
ไม่ใช่ ไม่ใช่โอ้โห
หมายถึงเด็กที่ร้านตามดูแล
อยู่ชั้นล่าง
โอ้โห
ไปเคลียร์โทษ
อยู่เอาตรงนี้ก่อนนี่คือเป็นโซนล็อบบี้ตรงนี้มีอะไรบานบ้างครับหม่อมฮะ
ก็เฟอร์นิเจอร์ครับอย่างเงี้ยมันก็เป็นมันเป็นงานหนังของอิตาลี
ครับ โกอง สั่งทำขึ้นมาเหรอฮะ
เป็นแบรนด์ของต่างประเทศครับจะเป็นงาน high gloss ด้วยผสมหนังอะไรเงี้ยมันงานดีไซน์ครับตัวนี้ก็เป็นแก้วของเช็กโกสโลวาเกียอันนี้ก็มา150,000
ครับ
150,000
หม่อม อุ้ยแต่มันหนักมากมันหนักมากตัวแก้วหรือไม่รู้คริสตัลมันแน่นมากมันไม่
หนักเหรอ
ใช่ใช่
ได้บางอ่ะอันนี้150,000แล้วเก้าอี้อะหม่อม
สองตัวนี้น่าจะมา500,000นะครับ
โบ
ครับผมหม่อม
เด้งเลยโบ
ไอ้สามชิ้นนี้จะล้านแล้วนะหม่อม
ก็
หม่อมทำอะไรอยู่อะหม่อม
อันนี้มันไม่ได้รวมกับงานที่เราบิวทั้งหมดครับ
เนี่ยผมกำลังจะถามหม่อมมาหาผู้รับเหมาตรงไหนเพราะว่างานพวกนี้มัน
ผนัง มันคม
มีผู้รับเหมาส่วนตัวที่ฝีมือดีฮะ
ต้องดูงานเขาต้องคัดเลือกเหมือนกันครับ
ตรงนี้โถงนี้อะโถงนี้ให้หม่อมตีราคาหน่อยว่าประมาณเท่าไหร่
โถงเนี่ย ครับ
หลักล้านแล้วกัน
โอ้เรายังไม่ทันก้าวไป
เรา
ใช่
พื้นที่อื่น
อย่าไม่เกิน5 ตารางเมตรเลยตรงเนี้ย
มันจะไปหนักพวกเฟอร์นิเจอร์พวกงานอะไรพวกนี้
เดี๋ยวไปดูตรงโซน
ห้องนั่งเล่นนะห้องรับแขกก่อนห้องรับแขกก่อนหม่อม
ห้องรับแขกห้องรับแขก
ขออนุญาตฮะหม่อม
เชิญเลยครับ
นี่อันนี้เป็นเซตเหมือนคล้ายๆกับไอ้ตัว
เชื่อ
เป็นแบรนด์เดียวกันเป็นแบรนด์เดียวกัน
ด้านหน้า แบรนด์เดียวกัน
ก็ตอนนั้นอยู่250,000อันนี้หมุนได้ด้วย
อันนี้น่าจะแพงกว่าเป็นแบรนด์เดียวกันครับ
สัก3
ครับ
เฉพาะตัวเก้าอี้โซฟา
ตัวนี้อย่างตัวนี้ประมาณเท่าไหร่ครับหม่อม
คือเซตนี้ก็น่าจะเกือบล้านนะครับ
เกือบล้านอีกแล้ว
เนี่ยคือตอนเนี้ยแก้มตูดผมมันเกร็งเข้ามาอย่างเงี้ยเวลานั่งอะ
มันฟุบซึ่งที่บอกว่าร้านไม่ใช่ทั้งห้องนะนี่แค่โซฟานะ
แค่โซฟาโบ
แค่โซฟา
พูดถึงหม่อมไปเจอพวกเฟอร์นิเจอร์เนี่ยไปได้มาอย่างไง
ไปหาจากต่างประเทศครับ
ไปเพื่อหาเฟอร์นิเจอร์โดยเฉพาะ
ใช่ไปเป็นปีครับไปหมายถึงว่าไปบ่อยอ่ะ
ไปเรื่อยๆ
ทั้งปีอ่ะ
เหมือนสมัยก่อนเราไปดูอีเกียเมืองไทยไม่มีแล้วไปสิงคโปร์เพื่อ
เราบินไปถึงสิงคโปร์ไปเดินอีเกีย
ผมไม่เข้าใจว่าทำไมนิกกี้มาที่นี่แล้วเขาดูไม่เคารพหม่อมผมไม่เข้าใจนะ
อ๋อนิกกี้ไม่ได้เข้ามาในห้องนี้ครับ
ออกไม่ได้เข้าเหรอฮะ
นิกกี้ได้แค่ครัวข้างนอกครับแค่นั้นแหละฮะ
แล้วฮะไม่คนเลวฮะหม่อม
ครับผม ไอ้ชั้นต่ำครับ ครับ
แต่เบี้ยวได้เขาสนิทกันเขาสนิทกันแต่ถ้าทั้งหมดแหละครับประมาณคร่าวๆ
มันรวมลำบากอะครับเพราะว่า
เหรอฮะ
เราหยอดเป็นชิ้นๆไหมอย่างตัว
หยอดอ่ะ
มันจะไปชิ้น
นี้ได้จากไหนฮะ
จากต่างประเทศหมดเหรอครับ
ต่างประเทศอยู่แล้วล่ะ
ต่างประเทศเหมือนกัน
มีตัวเนี้ยที่เป็นของไทยอันนี้เป็นงานศิลปินเขาเพ้นท์แล้วก็มีชิ้นเดียวนี่น่าจะ50,000 กว่าบาทมั้ง
50,000 กว่าบาท
ถ้าจำไม่ผิดมันนานแล้วนะ
ได้
กี่ปีฮะ
อยู่ที่เนี่ยมา 3 ปีแต่ว่าเริ่มออกซื้อเนี่ยก่อน
เก็บมาเรื่อยๆ ครับ ก่อนบ้านเสร็จเอง
บ้านเสร็จ
ค่อยๆหา
บิวอย่างเดียวเนี่ยปีหนึ่ง
เดินทางตามหาเฟอร์นิเจอ อยู่ปีนึงอะ
แล้วเราก็ต้องมาดูว่าแต่ละห้องเนี่ย
ครับ
เฟอร์นิเจอร์เนี่ย sizing มันก็สำคัญบางชุดเนี่ย
ครับ
เราชอบนะที่มันแพงๆอะนะแต่เราก็ว่าเรามันจำเป็นไง
ครับ แต่ว่ามันก็สวย
มันจะแน่นไปมันจะแน่นไปมันแน่นแล้วก็บางที่มันหลวม
อันนี้พูดถึงโซฟาแล้ว
ใช่
เดี๋ยวก็แน่นเดี๋ยวก็หลวม แล้วหม่อมแต่อย่างหนึ่งมันไม่ใช่แค่ด้านล่างนะข้างบนเนี่ย
เนี่ย
คืออะไรหม่อม
แอร์ครับ
อ๋อกูเพิ่งเห็นนี่แอร์วะ
ทรงนี้เราก็ไม่ค่อยเห็นนะเว้ย
ใช่ครับ
เนี่ย
ให้ 80,000 เลยหม่อม
แอร์นี่150,000ครับ
แค่กลมเนี่ยหรอ
ครับ
มันแพงตรงไหนอะหม่อม
มันเพราะมัน
มันก็คงเป็นดีไซน์อะครับแล้ว
150,000
ดีไซน์ว่ะ
ก็มันเป็นรุ่นใหม่อะ
ว่า
ด้วยระบบด้วยอะไรด้วยเนาะ
ก็เป็นรุ่นใหม่มันดูแปลกตาไง
รวมๆแล้วพื้นที่รับแขกตรงนี้ น่าจะสัก
ตีกลมๆอ่ะ
เนี่ยประมาณล้านเนี่ยแถวๆเนี้ย
ไม่ต่ำกว่า4อ่ะ
ใช่นี่นิ้วกูรูดงี้เลยเนี่ย
ไม่ต่ำกว่า 4 อ่ะ
แต่ว่าทีเด็ดของที่นี่หม่อมถนัดแดกยังไงก็ต้องแดกใช่ไหม
ไม่ต้องเรื่องกิน
ที่นี่มีครัวกี่ที่
บ้านมี3ครัวครับ
3ครัว
หม่อมอยู่กี่คนหม่อมมี3ครัวทำไมอะหม่อมผมมี2ครัวมีใช้ครัวเดียวเลยด้วยเนี่ย
เดี๋ยวไปดูครัวไฮไลท์ก่อนเลยไหม
ไปสิอ๋อแต่ขึ้นชื่อหม่อมถนัดแดกครัวก็ไม่ธรรมดา
เดี๋ยวไป ใช่ทัวร์ต้องถึงไง
โอ้มึงดู
นี่ครัวนะนี่ครัวคือครัวใหญ่สุดคืออันนี้
อันนี้คือโครงการไม่ได้ให้มาหม่อมทำขึ้นมาใช่ไหมครับ
ไม่ต้องทำใหม่หมดเลยครับ
อันนี้คือใช้ถ่ายรายการอะไรด้วยไหมฮะ
ใช่ครับใช่แต่ก่อนถ่าย
ไอ้เพื่อน
เนี่ยเห็นแล้วว่าเดี๋ยวค่อยไปทักคือ
ไอ้เพื่อน ไอ้เชี่ยเอาชิ้นไหนก่อนดีวะเนี่ย
เอาอะไรก่อนดีไอ้ตู้นั้นก่อนเลยก็ได้หม่อมไดเอทเนื้อเองเลยเหรอฮะ
ใช่
แล้ว
ไอ้เหี้ย
ไดเอทเองแล้วเราก็เก็บไว้ไง
คือเนื้อวัวนี่เป็นสิ่งที่หม่อมชอบกินที่สุด
ก็ชอบนะครับอันนี้ไม่กี่วันนะครับอันนี้ไม่กี่วันแต่อย่างพวกนี้85วัน
กี่วันกี่ 85 วันอันนี้สมมติคนที่บ้านดูเอ้ยโถอยากไดเอทเนื้อมั้งวะตู้เท่าไหร่ฮะหม่อม
400,000มั้งครับ
ซื้อหม่อมแดกเถอะ
หมายถึงว่าซื้อเนื้อหม่อมแดกอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ก็ไปร้านแกแล้วก็ซื้อแกแดกเถอะ
แล้วมึงจะแดกเนื้อหม่อมแล้ว
แม่งเอ้ย400,000อ่ะมาดูเครื่องครัวเครื่องเคราของหม่อม
ไปดูชุดครัว
เตาแก๊สที่ได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งของโลกเปิด
แต่ไม่มีผู้ดูดควัน
เออว่ะ
อยู่ไหนอะ
หรือว่ามันดูดจากข้างล่างไปเลยใช่ไหมฮะ
นี่ครับนี่ฮูด
เชี่ยขนกูลุกแล้วใช่แล้ว
มันก็จะมีคาร์บอนอยู่ข้างในนี้
คุกตรงนี้สองฝั่งเหรอฮะคุกสองฝั่งแล้วก็
ใช่ครับได้เลยดูดเข้าตรงกลางใช่นี่ดูดอย่างเดียวแต่เวลาเราทำเนื้อเนี่ยควันจะเยอะเราก็เพิ่มตัวนี้เข้าไป
อันนี้ดูดอย่างเดียว เหรอ เพิ่มความแรงเหรอฮะ หม่อมไม่เอานะหม่อม
เออ
นี่อะไรมาเนี่ย
ไอ้เหี้ยอะไรขึ้นมาอะไรเนี่ยทีวีเหรอหรืออะไร
อันนี้เป็น
ชุดดูดเพิ่มเหรอหม่อม
ใช่ครับเป็นฮูดอีกแบรนด์หนึ่งที่เรามาติดเพิ่ม
หนึ่ง
ทั้งหมดนี้มีฮูดห้อยตัวเดียวจบแล้วนะ
ใช่ใช่แต่มันน่าเกลียด
ห้อยแต่มันไม่สวย
มันไม่สวยเตานี่เท่าไหร่
ไม่สวย
สุดยอดมากครับ
เตา150,000ครับ
อันนี้บวกยังไม่รวมนี้เนาะไม่รวมนี้นะครับ
ไม่รวมไม่รวม
แล้วไอ้
นี่ประมาณเท่าไหร่
30,000 กว่าบาทนะครับอันนี้ของอิตาลีอันนี้ของจีน
คือหม่อมไม่ได้ติดแบรนด์ว่าต้องเป็นคนไม่ได้สนใจว่า
ไม่ติดไม่ติด
ดูที่คุณภาพ
แบรนด์จะต้องอะไรขอให้มันดีใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
หินนี่สวยมากเลยมันเป็นเกล็ดด้วยอ่ะ
มันก็ยกทั้งสแลบอะ
ครับ
แผ่นใหญ่ๆแล้วเราก็มาตัดใช้เอา
คือชิ้นเดียวกันหมดเลยนะ
นี่
ชิ้นเดียวกันหมด
ไอ้บ้ากูแค่จะเป็นโมเสกบ้ากูยังแพงเลยอ่ะไม่ได้ชิ้นเดียวอ่ะ
ใช่ใช่อันนี้เท่าไหร่ฮะ
เฉพาะหินเนี่ยเหรอ300,000ได้มั้ง รู้ได้ไงอ่ะ
นี่หม่อมบอกอ๋อ
แฟนบอกเหรอ
สี่เหรออ๋อ
อ๋อแฟนพี่บอกเหรอ
เฉพาะตรงนี้เหรอที่เห็นเนี่ยโอ้โห
เฉพาะท็อปอุ้ย ไอ้เชี่ยอย่างนี้ให้เมียเห็นเลยนะ
เป็นไง
อันนี้เป็น
แล้วไอ้ยี่ห้อนี้คือแพงมาก
อันนี้คือยี่ห้ออะไรฮะ
อันนี้เป็นบ่อ
เออใช่แล้วลาโกกะใช่ใช่ใช่
ใช่ยี่ห้อนี้แพงมาก
ใช่เมียกูมีหนึ่งอันแพงเหี้ย
เมียผมมีอันเล็กๆทำไข่ตุ๋นเนี่ยโคตรแพงเลย
มันดูที่ดีไซน์อะครับ
ครับ
ทำไมเมียของเมียผมไม่มีปลา มีหมีอยู่บนนี้
อันนี้ต้องซื้อเพิ่มครับ
อันนี้
นั่นไง
อ้าวไง แต่เราเป็นจุกดำๆธรรมดา
ซื้อเพิ่ม ซื้อเพิ่ม
อย่าให้เมียกูรู้นะ
หมายถึงว่าจุกนี้เราไปซื้อเองได้เหรอ
ซื้อได้ครับ
เชี่ยเซตนี้อะฟรึดเร็วๆประมาณ
กูหลายแสนนะหลายแสนนะ
ว่าแล้วหลายแสนมึงมาเนี่ยขโมยกระทะแล้วมึงกลับบ้านได้เลยถ้าเป็นแสน
ไม่เดี๋ยวใบมันก็มันหลักหมื่นแหละ
หลักหมื่นใช่หลักหมื่น
หลักหมื่น
ถ้ารวมทั้งหมดนะห้องเนี่ยทั้งของตกแต่งชุดอุปกรณ์ทั้งหมดคร่าวๆครับหม่อมครับ
โอ้
ผมว่าเกินห้องรับแขกปะ
เกินไหมน่าจะมีเลข5นะ
บ้านเลขที่5เกินอยู่แล้ว
เกลียด อีฝนลำพึงลำพันอยู่หลังกล้องหัวเกิน
ฝนก็ไม่ไหวเหมือนกันแต่ว่ามันเกินอยู่แล้วเขาบอกว่าจริงๆที่หม่อมบอกเนี่ยไม่ได้ใกล้เคียงห้องรับแขก
เฮ้ย
ทะลุไปอีกเกือบเท่าเขาบอกตรงนี้เนี่ย10 ล้าน
โอ้โห
หม่อมไม่เอาสิหม่อมอย่าคิดว่าเมียดูอยู่ตลอดเวลาหม่อมเอาราคาจริงมาเปิดกับเราสิครับหม่อม
ไปดูห้องอื่นกันดีกว่า
บ้านเราได้ อ่ะไป
หม่อมดูรีบๆมา
หม่อมบอกว่าไม่เอาละ ตอนนี้เริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว
มี 3ครัวใช่ไหมหม่อมนี่คือครัวที่แพงที่สุด
ใช่ใช่ใช่
และนี่คือโซนโต๊ะกินข้าว
ห้องอาหาร
ห้องอาหาร
โอ้โห อย่าใช้แค่โต๊ะกินข้าวขอทีวีก่อนได้ไหมขอทีวีก่อนได้ไหม
ใช่ป่าวโอ้ ยโบชอบไอโบผมชอบแกดเจิต
อันนี้เขา
อันนี้เขาเรียก
เรียกว่าอะไรหม่อม
วิดีโอวอลแนวตั้งครับมันก็คือจอที่แบบแนวนอนแล้วก็มาต่อกัน
ครับ ทำไมหม่อมไม่ซื้อเครื่องเดียวที่มันยาวๆใหญ่ๆแบบร้อยกว่าเดียว
มันไม่มีใหญ่เท่านี้ไง
เอาก็จริงเหมือนโรงหนังแล้วอะ
อันนี้มันเป็นสเกลหนังไงโรงหนัง
อันนี้แล้วโปรแกรมที่มันจะต้องทำรันให้มันเป็น
ระบบอะ
อ๋อเรามีชุด control อยู่ตรงนู้นที่เราฝังไว้ในตัว
อ๋อ
island ใช่จอ
อย่างนี้เท่าไหร่ชุดนี้ครับ
ชุดเนี้ย
นี้เหรอ
ครับ
รวมระบบเลยนะหม่อม
โอ้จำไม่ได้แล้วครับ เพราะจอหลักแสนแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเป็น
อย่างเงี้ยอ่ะอย่างเงี้ย
โอ้โหเพื่อนนี่โคตรแพงเลย
คือที่บ้านก็เก็บเงินเก็บทองตั้งใจทำงานเก็บหอมรอมริบหยอดกระปุกซื้อมาหนึ่งอัน
ใช่ มากๆมีหนึ่งตัว
ตุ้มเท่านี้
<laughs> ทรงคล้ายๆแบบนี้
อ๋อตัว
เหมือนเลยเหมือนเลยแต่กดชิปย่อลงมาปี๊ด
เอาแบบนี้เลย ตัวนั้นเท่าไหร่
หลักหมื่น
แน่ไง
แค่ตุ้มเท่านี้อันนี้เท่าไหร่
คู่นี้น่าจะประมาณ 3-4 แสนนะครับ
ทีมงานบอกทีวีชุดนี้300,000เหมือนกัน
ครับ
นี่600,000แล้วนะ ชุดทีวีแล้วก็เครื่องเสียงอันนี้ยังลามไปไม่ถึงโต๊ะกินข้าวเลยนะ
เรามาที่โต๊ะกินข้าวอันนี้
ครับ
อันนี้เป็นหิน
ซึ่งหินเนี่ย
หม่อมเชิญครับหม่อมเชิญครับ
อ่อน หินอ่อนชิ้นเดียว
หินอ่อนชิ้นเดียวแล้วลายแล้วสีเขาแบบนี่คือสีธรรมชาติถูกไหม
ครับ อะไรที่เป็นชิ้นเดียวจะแพงมันไล่เสีย
ใช่ครับเป็นหินมาจากแอฟริกาครับ
พอ สิพัญญา
เฮียมาแล้วแล้วคิว
เราก็ซื้อหินแล้วก็เราสั่งไซส์เขาทำขาทำเขอก็
ครับ แล้วไม่ได้มีข้างบนนะหินอ่อนมีรองเท้าด้วยเพียบ
ใช่ใช่
เฮ้ยมี ว่ะมีรองเท้าด้วยว่ะอ่ะ
รองเท้าด้วย
ใช่
ผืนนี้
ต้อง ผมว่ามีเลข5นะ500,000นะประมาณนั้นนะ โดยประมาณนะเนี่ยทั้งชุดเนี่ย
เป็ดเสร็จแล้วประมาณ500,000ไม่รวมเก้าอี้นะ
ไม่รวมไม่รวมไม่รวม
ไม่รวมเก้าอี้
เวลาไปดูเฟอร์นิเจอร์หม่อมตั้งงบไหมสมมติอะ
ไม่
ฮะ ไม่เลยฮะ
เอาที่ชอบ
แค่เราเอาที่ชอบก่อนแล้วก็ไม่เกินตัวเรา
ครับ
เอา
ใช่
เท่าไหร่ถึงจะเกินตัวหม่อมดีกว่าผมอยากรู้แล้วว่าเท่าไหร่วะอันนี้กูไม่เอาอันนี้เกิน
เรารู้
อย่าลืมนะเฟอร์นิเจอร์เราลงทุนไปมันก็เหมือนเป็นงานที่เรามองแล้วเราชอบถ้าเป็นผมนะถ้าทำได้ทำเลยเอาได้เอาเลยสุดๆไปเลยแล้ว
ถ้าเราสู้ไหวไม่ได้อะไรมา
ทีเดียวจบใช่
ตอนนี้ผมเหลือกตาขึ้นมาข้างบนเนี่ย ผมเพิ่งเห็นว่ามีอะไรนะเนี่ย
ชุดใหญ่เลยนี่ชุดใหญ่เลยกูบอกให้
อันนี้คือ
อันนี้เป็นโคมไฟคริสตัลนะครับเป็นสายหนัง
ครับ ใช้หนังด้วยนะมึง
ใส่หนังนี่แหละ
ทั้งหมดเนี่ย9พวงแต่ว่ามีโคมไฟอยู่ทั้งหมด22โคม
ครับ ของนอกอะครับ
ของนอกแน่นอน
แน่นอนอยู่แล้วเนาะ
ตีกลม
อันนี้แปลกตาใช่มันจะแปลกตาหน่อย
ตีกลม
ก็หลักล้านนะครับ
อยู่แล้ว หม่อมทราบไหมฮะหนังเวลาใช้ไปนานๆหนังมันเปื่อยนะฮะนั่งงั้นหม่อมโป๊กลงไป
<laughs>
อันนี้มันหนังแท้ครับ
ไปแต่นี่เขาแข็งแรงอยู่แล้วแข็งแรงอยู่แล้วมาดูฝั่งครัวด้านนี้ดีกว่า
ไม่น่าเปื่อย อันนี้นับเป็นอีกหนึ่งครัวไหมฮะ
ใช่ครับอันนี้เป็นครัว
อันนี้คือครัวฝรั่ง
เราตู้นะตู้นี้
นี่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 
ผมสนใจพูดตู้มากกว่าหม่อมข้างล่างเนี่ยตู้เครื่องดื่มแน่นอนตู้ไวน์แต่ตรงนี้นี่คือตู้พาโบลเอสโคบาตู้เก็บซิก้ามันจำเป็นต้องมีตู้อย่างนี้เลยเหรอหม่อม
ตู้เครื่องดื่ม ขอ สอนผมหน่อยพวกผมอยากเคย
ใช่ครับใช่ครับ เพราะว่าอันนี้มันเก็บยากกว่าไวน์นี่ของเป็นโคยิบ้าครับของคิวบา
ในแวดวงซิก้านี่ถือว่า
สวยมากเลยอะ
เป็นแรงไหนแรงดีไหมฮะ
ก็
เกรด A
ดีที่สุดของโลกแล้วครับอันนี้
ไอ้ยังไม่น่าถามเลยว่าแรงดีไหม
ไม่มันแล้วแต่รสนิยมคนนะบางคนเขาก็มอนเตเนโกอะไรเงี้ยไอ้ตู้ซิก้ามันเก็บยากกว่าคือไวน์เนี่ยมันคือเก็บอุณหภูมิแต่ซิก้าเนี่ยมันต้องมีความชื้นด้วย
ครับ พันใช่ไหมหม่อม อันนี้พวกนี้ความวัดความชื้นหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เบ็ดเสร็จนะครับห้องอาหารไฟรวมถึง
ครับ
pantry ครัวฝรั่งตรงนี้
ครับ
ผมจำตัวเลขไม่ได้จริงๆครับ
ในเมื่อหม่อมจำไม่ได้แต่นายหญิงจำได้ครับ
ได้
เฮ้ยไม่ถึงไม่ถึง
เกือบไงเกือบไง
เอาละครับมีการถกเถียงเรื่องตัวเลขนะครับ
ไม่ถึงหรอก
ที่บอกกับเมียเนี่ยไม่ถึงหรอก
ถึงหรอก
หรือว่าหม่อมว่าไม่ถึงเราตีต่ำๆไปเลย10อ่ะ
อ่ะก็ได้10ก็เกินไปแล้วหมอ10ก็เกินไปแล้ว
ผมยอมให้หม่อมลดราคาแต่ว่าของจริงอยู่ในนี้ใช่ไหม
ขอชม
เดี๋ยวนะ
อ๋อนี่คือถ้าเราจะมาห้องนี้ก็คือต้องตัดอง
ตัด
สแกนนิ้ว
คุลี
นิ้วโป้งนะหม่อมใช้นิ้วโป้ง
เฮ้ยไอโบ
สแกนนิ้วเอา
อุ้ยเฮีย home theater เหรอ
แจ๋วว่าไอโบเยี่ยจะแตกเลยโบ
ว่าเครื่องเสียงนี่แพงใช่ไหมเดี๋ยวมาดูเครื่องนี้เฮีย
อันนี้คือห้อง
ห้องฟังเพลงครับ ที่บ้านเนี่ยก็จะมีทั้งหมด6โซน
ฮะ
ที่เป็นมัลติมีเดียเรื่องของเสียงเพลงอย่างเดียว
แบ่งโซนไว้ ทำไมต้องเยอะขนาดนั้นหม่อมเป็นคนชอบฟังเพลงอย่างนั้นเลยฮะ
ก็เวลาเราไปตรงไหนอ่ะมันก็เปิด
นั่งพักนั่งเล่นได
นั่งเราก็แต่ละโซนเนี่ย
้ ฮะ
เราก็ดีไซน์เสียงให้คนละแบบแต่อย่างห้องเนี้ยมันคือห้องที่แบบเอาไว้ฟังแบบจริงจังอ่ะนั่งเลยนั่งเลย
โอ้ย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 เปลือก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 ขามาขามา
เฮ้ยอะไรอะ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 
เป็นมอเตอร์
เฮ้ยมันเป็นเก้าอี้แบบ
ยืดขา
จริงเหรอ
อันนั้นก็เป็นยืดหัว
นี่เข้าบ้านมึงนะ อ่ะอย่างนี้เท่าไหร่
ไอ้ตัวนี้มันเป็นไม้โอ๊กดำแต่ว่าเป็นหนังของอิตาลี
ครับ
น่าจะมี5-6 แสนได้
ไอ้ยากูลุ้นให้มันออกหมื่นอยู่เผื่อเพื่อนกูจะซื้อเข้าบ้าน
ครับผม ไม่มีทางอยู่แล้วงั้นหม่อมเปิดเพลงให้พวกเราได้ฟังหน่อย
อ่ะ เอา
เขาใช้เลเซอร์ในการตั้ง
วัดเหรอฮะวัดระยะ
ใช่ครับใช่
คือยิงดูว่าเสียงลงตรงไหน
ใช่ครับ แล้วก็เนี่ย เก้าอี้ก็ต้องมี mark ของมันเราก็มีบริษัทที่เขา expert ด้านนี้โดยตรงแล้วก็
ฮะบอกสเปคเข้าไปเฉยๆอย่างเงี้ยเหรอหม่อม
ก็มันอยู่ที่งบอะครับ
อ๋อเราตั้งไว้เท่านี้เขาก็จัดมาเท่านี้
อยู่ที่งบก็อย่างลำโพงคู่นี้ก็นี่คู่หนึ่งก็ประมาณ2 ล้าน
ใช่เพราะผมจำได้ผมเคยไปดูอยู่ที่ห้างไหนสักห้างหนึ่งอ่ะมันแพงมากตัวเดียวอ่ะแล้วที่คุณดูอ่ะมันยังไม่
ใช่
high-end เท่านี้เลยนะ
มันก็แล้วแต่สั่งแต่ว่าที่แพงนี่คือ power ชุดนี้3
แล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
ล้านชุดนี้3 ล้าน
เพื่อนผมทำหน้าไม่ถูกเลยหม่อม
นี่ยังไม่มีเสียงนะ
ก็มีพวกชุดพวกอะไรใช่
ครับ
เมื่อกี้ไม่มีเสียงนะ
ใช่มีแค่ power เป็น DCS ตัวชุดนี้ตัวนี้น่ามันล้านหนึ่ง
มีเสียงยังฮะยัง
ก็ ที่เหลือมันก็เป็นสายแหละ
เสียงยังไม่ออก สายก็ไม่แพงหรอก
ใช้
เส้นประมาณ500,000 500,000
หม่อมโดนเขาหลอกปะเนี่ยหม่อมคือสายพวกนี้มันมีผลกับเสียงจริงผมเคยได้ยินมีผลมาก
มีผลหมดครับมีผลหมดอันนี้
มีผล อันนี้คือมีเสียงแล้วครบแล้วไม่มีตัวไหนเพิ่มนะฮะ
ก็มัน จะมีตัว control ที่เป็นอยู่ในห้องอีกเขาเรียกว่าเป็นระบบ Roon ตัวที่เก็บเพลงแล้วก็
คืออะไรฮะ
อ๋อเก็บ
อ๋อเหมือนคลัง
ระบบที่ส่งออก
ให้ทุกโซนในบ้าน
มากระจายใช่
เป็น center อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
โห คุมตัวเดียวเลยเหรอแล้วตู้โชว์ด้านหลังฮะเนี่ยเดี๋ยวให้หม่อมแนะนำหน่อยว่านี่น่าจะเป็นคลังที่
ทั้งระบบ
หม่อมสะสมมาถูกไหมฮะอันนี้คือ
นี่เป็นเหมือนคอนหยากเหมือนกันนะฮะหม่อมเท่าไหร่ฮะคน
ใช่ครับ 130,000ครับ
นี่น้ำชาแล้วใช่ไหมหม่อม
ใช่ใช่เรียกว่าคอนยักที่แบบบ่มมา100
ปีลึกเหรอฮะ
ปีครับแล้วก็มาใส่ขวดพวกขวดแก้วเจรไนด้วยมืออะไรเงี้ยมันก็เลยมีราคาของมันน่ะอันนี้ก็เป็นขวดเล็กที่แบบว่า นี่ 35,000มั้ง
ขวดเล็ก โอ้โหขวดอย่างกับน้ำหอม
ส่วนใหญ่กินด้วยไหมหม่อมถ้าซื้อมา
ก็ดื่มบ้างครับดื่มบ้าง
แต่ไม่ได้ดื่มแบบเยอะมากดื่มแบบเพื่อนมาอะไรอย่างเงี้ยก็มาจีบถ้าหม่อมเป็นพ่อผมนะ
อ๋อไม่ได้จริงจังไม่ได้จริงจัง
เหรอ
หมดบ้านเนี้ย
กินมั่งให้หมด หม่อมครับสิริรวมห้องนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
จำไม่ได้ครับ
แต่ทีมงานเราจำได้ครับ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับวันนี้เราจะแจ้งให้หม่อมได้รู้นะครับ
ครับผมหม่อมฝนชี้แจงมาแล้วนะครับว่าห้องนี้สิริรวมอยู่ที่ประมาณ20 ล้าน
ไม่ถึงหรอกไม่ถึงหรอกไม่ถึงหรอก
อันนี้คือประเมินราคาหม่อมฝน
อันนี้เขาเรียกว่าเขาให้มูลค่า
ประมาณเผื่อ
ให้มูลค่า
ใช่
นี่เป็นห้องนอนครับ
เปิดห้องหม่อมทำไมห้องนอนยังต้องลำโพงอะไรขนาดนี้หม่อม
ก็ชอบอะครับอันนี้ก็เป็น
เสียงต้องดีไปก่อน
ลำโพง Wilson Sabina คู่นี้ล้านหนึ่งล้านหนึ่งยี่ห้อเดียวกัน
ยี่ห้อเดียวกัน
ยี่ห้อเดียวกันแต่เขาลาบรุ่นที่แพงกว่าอันนี้คือเขาเรียกว่าขนาดแบบว่าวางห้องนอนขำๆไง
อ๋อทรงมันเหมือนกัน
เอาไปนั่งดูครับ
หม่อมเป็นคนชอบดูหนังใช่ไหมฮะ
โบนั่ง
ก็ดูครับอันนี้ก็จะดู YouTube คุณเผือกเชิญนั่งนี่ครับ
ขออนุญาตนะครับ นั่งกับภรรยานะเวลาหม่อมว่างๆเฮ้ยอะไรออกมันยกได้
อ๋อมันเป็นโยกเหรอ ใช่ใช่ใช่ตอนนี้มันเหมือน
อันนี้ช่วย save เลย
อยู่ดรีมเวิลด์เลยอ่ะ
มันช่วยทำให้เราลุกโดยที่ไม่ปวดหัวเข่า
อ๋อดันหลังผู้ใหญ่ไง
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เห็นไหม
อ๋อ
ขึ้นได้เลย
แล้วเราก็ไม่ต้องแบบ
อุ้ย
ใช่
สองตัวแต่สองฟังก์ชันนะอันนี้ไม่ได้ไฟฟ้าแต่วันนี้มัน
เป็นรีโมท ใช่ใช่สองฟังก์ชันอันนั้นของ
อันนี้คือแปลว่าเก้าอี้โยกเหรอ
โยกได้ มันจังหวะมันแปลกๆมันโยกแปลกมากเลย
มึงลองนั่งดิมันโยกแปลกๆนะ
แต่ว่าสบายนะ
โอ้ยมันเหมือนลอยตัวมันเหมือนเก้าอี้มันลอยอยู่
มันเหมือน มันนั่งบนน้ำอ่ะ
กูเหมือนเป็นเซียนเลยอ่ะมันเหมือนเราลอยอยู่
ขึ้นมา
ไปใหญ่เลย
น่าจะตัวละ60,000เนอะสามเอ้ยผมจำไม่ได้อ่ะอันนี้เป็นแบรนด์ของฝรั่งเศส
อันนี้ยังไงครับหม่อมฮะ
เตียงคู่ด้วยอ่ะ
แยกชิ้น
แยกชิ้นสองข้าง
แล้วก็ปรับระดับได้ครับเป็น memory foam
เตียงคู่ปรับระดับได้
มันจะเป็น
ราคา
ไม่ใช่
หม่อมจำไม่ได้นะครับแต่หม่อมฝนของเราจำได้ครับ
ต้องถามแฟนผม
เตียงละ400,000
เตียงละ400,000ใช่
ถึงเหรอ
เพราะว่ามันนวดได้ด้วยใช่ไหมหม่อม
ใช่นวดได้ด้วย
ฮะ
นี่แม่งสั่นอยู่มึง
นอนนวดเหรอ
นี่แม่งสั่นอยู่
ผมคิดว่าคนเรามันนอนไม่เท่ากันอ่ะเราอาจจะแก่ใช่ป่ะแล้วเราเดินไม่ได้แล้วเราก็ใช้อย่างนี้เราก็ดูทีวีได้มันเหมือนเตียงโรงพยาบาลแหละ
ตอนสูงวัยอย่างเงี้ย แล้วห้องนี้
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยขนลุกเลย
ทำไมมันดูอลังการจังวะ
ส่วนใหญ่แล้วเคหสถานบานปลายเนี่ยเราจะมาสติแตกกันในห้องเนี้ย
ห้องคือห้องเสื้อผ้า
ห้องแต่งตัว ใช่
อันนี้จะเป็นประตูออโต้นะครับ
เมื่อกี้เหมือนเจไดเลยว่ะกลิ่นหอมจังเลยโอ
หม่ อมสะสมน้ำหอม
้ นี่ไม่ต้องมี
อ่ะหม่อมแนะนำเลยครับว่าโซนไหนของหม่อมโซนไหนของภรรยาไงฮะ
นี่ของผมน้อยนิดเดียวอันนี้ก็เป็นพวกหมวกที่ผมชอบ
หม่อมจะชอบหมวกน้ำหอมแว่นตา
น้ำหอมแว่นตาอะไรพวกนี้ครับแล้วก็พวกเครื่องประดับ
ชูคอไปโอ้นี่โคมฮาร์ด
โคมฮาร์ดคุณบอกดูความแพงของโคมฮาร์ดนิดนึงเล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังนิดนึง
โอ้โห ผมมีอยู่หนึ่งชิ้นเป็นที่ใส่กุญแจรถ
ที่ใส่กุญแจรถ
นึกออกไหม มือ
เล็กๆนะ
เล็กขนาดที่ว่ากุญแจรถกูทิ่มเลยออกมาด้วยตรงนี้ตีครับ
โอ้ผมไม่รู้ราคาเลยมันก็ไม่ใช่โคมฮาร์ดหมดหรอกครับแต่บางอันมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยอันนี้คือเพชรดำ
โคมฮาร์ดหมดเลยใช่ไหม หม่อมฝนบอกมาอีกแล้วนะครับว่าเฉพาะเก๊ะนี้เนี่ยประมาณ 5-6 แสนนะครับคุณผู้ชมครับนะ
ห้องน้ำอยู่นู่นนะ
มีไหมมีอะไรไหมฮะ
ไม่รู้ดิดูเอา
โอ้ไอโบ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 ชุดนี้ชุดนี้
โอ้ ซ่อนของด้วยเหรอ
บางคนอาจจะเอาไปวางโชว์ในตู้อันนี้มีอะไรแนะนำบ้างฮะ
ไว้ที่
ไม่มีครับก็มีแอร์
อันนี้คือแอร์เหรอครับหม่อม
ครับ
แล้วมันเย็นไหมหม่อมเรา
ก็ใช้ได้อยู่นะก็สำหรับห้องขนาดนี้
เพราะเราไม่ได้อยู่นานอยู่แล้วเนาะครับ
ใช่
ห้องนอนห้องน้ำ
ห้องนอนบวกกับห้อง walk in closet
walk in closet
จำไม่ได้จริงๆมัน
จำไม่ได้
detail มันเยอะ
เท่าไหร่
30
ฮะ
ไม่ถึงบ้า
รวมมูลค่าของด้วยสิ
แล้วรวมนาฬิการวมอะไรไงมันก็ถืออยู่
ถ้าระบบนาฬิกา
อ๋อแล้วไป
แล้ว
ถ้าอย่างนั้นก็
ไปดีกว่า
ได้อันนั้นนะให้
บอกอยากจะตีราคาอะไรก็เชิญ
ว่าเกิน100 ล้าน
บ้านหลังนี้นี่เป็นหลังที่เท่าไหร่ที่หม่อมรีโนเวทตกแต่งสร้างมาครับ
ถ้าบอกเป็นบ้านผมจริงๆก็เป็นหลังที่สอง
หม่อมได้เรียนรู้อะไรกับการบานปลายในครั้งนี้ฮะ
ไม่เรียกว่าบานนะครับอันนี้เรียกว่าเป็นความชอบส่วนตัวเลย
ไม่ได้ซื้อทิ้งอ่ะใช้ทุกอันใช้คุ้มค่าทุกอัน
ใช้ทุกอัน เหมือนรถยนต์อ่ะผมซื้อมาผมใช้หมดผมไม่มีจอดผมไม่ได้ใช้คำว่าบาน ผมใช้คำว่าผมชอบ
ครับ
ชอบไปอีก70
ไม่ เราไม่รู้หรอกเราไม่รู้หรอกว่ามันจะไป
<laughs> ก็ถูก คือหม่อมเป็นคนไม่ได้มานั่งจดราคาไม่ได้อะไร
ไม่ ก็อย่างที่ผมบอกผมก็ไม่ได้ติดแบรนด์ถ้าเป็นแบรนด์แพงกว่านี้นะ
ครับ
ครับ
หรือต่อให้ถูกกว่านี้ถ้าสวยและชอบก็ซื้ออยู่ดี
ใช่บ้านมันคือศิลปะอย่างหนึ่งอะเพราะเราต้องมองมันทุกวันนะ
จริง ครับ
เรากลับบ้านมาเราก็ต้องมองเหมือนภาพวาดอะทุกอย่างเราเป็นตัวเราหมดเลย
อยู่ ครับ
ถ้าจะบอกว่าเส้นทางชีวิตของหม่อมที่ทำให้มีหลังนี้สักหนึ่งเหตุการณ์ที่
อะไรมันพลิกมาอย่างเงี้ยหมอ
ผมว่ามันคือประสบการณ์แหละการเก็บเกี่ยวของเรามาผมมีเป้าหมายเลยว่าผมต้องมีบ้านที่แบบที่ผมแบบชอบในแนวผมแล้วผมก็ต้องวางแผนที่จะเดินตามมันเพื่อที่จะได้ไปถึงเป้าหมาย
บ้านในฝัน ซึ่งมันก็ไม่ได้ง่ายหรอกจริงๆเส้นทางที่หม่อมผ่านมา
ก็ไม่ได้ยากนะ
ผ่านอะไรมาเยอะเนาะ อ้าวไงหม่อมทำไมอ่ะเอ้ยขึ้นเลยว่า
ไอโบท้ออีกแล้ว
เออ
ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่หม่อมถนัดแดกของเรามากที่ให้เกียรติเปิดบ้านนะครับ
ครับ ขอบคุณมากเลยครับ สุดยอดเลยหม่อมครับขอบคุณมากสุดยอดครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็พวกนาฬิกา
นาฬิกา
ของ
ไม่มีอะไร
อันนี้
สะสม
ธรรมดาธรรมดา
คือเราไม่อยากถามเลยเพราะว่าดูแล้ว
พื้นพื้นอันนี้
ใช่ใช่
มัน
พื้นพื้นมีแต่เรือนนี้เรือนนี้มันมี500เรือนในโลกผมก็ไม่ค่อยได้ใส่อ่ะผมซื้อมานานแล้ว
สบายๆมากตรงนี้
แต่มันเท่นะ
แต่ก่อนเนี่ยเราเป็นคนอาจจะชอบ
ครับแต่งตัว
อยากมีแบบนู้นแบบนั้นแต่สุดท้ายแล้วพอ เรามีมันไปแล้วอ่ะ
ครับ
มันก็ธรรมดาสำหรับเราละที่เราจะต้อง
ให้พวกน้องๆเนี่ยหม่อม ถ้ามันไม่มีประโยชน์กับ
<laughs> มันไม่เคยธรรมดาสำหรับพวกเรา
ดูรายการเราแล้วชอบนะครับก็ไปกดไลค์กด subscribe ได้ที่ช่อง One Playground นะครับผม
และสามารถดูย้อนหลังนะครับอยากดูบ้านใครนี่เลือกทางนี้ได้เลยครับ